เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าความยาวมาตรฐานของไม้กั้นรถยนต์อัตโนมัติเนี่ยมันอยู่ที่กี่เมตร เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าความยาวมาตรฐานของไม้กั้นรถยนต์อัตโนมัติเนี่ยมันอยู่ที่กี่เมตร โดยทั่วไปอะครับจะอยู่ที่ 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร และ 6 เมตรครับ โดยขึ้นอยู่กับพื้นที่ลักษณะการติดตั้งของหน้างานด้วย ว่าเหมาะสมหรือไม่ อย่าง 3 เมตรอะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับอาคาร หรือพื้นที่ที่มีเพดานกั้น ก็คือพื้นที่แคบที่มีจำกัดนั่นเอง โดยพื้นที่ที่มีจำกัดเนี่ยครับเราสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายมากเลยคือ เรามีไม้กั้นตัวเป็นไม้กั้นแบบพับครับ ก็คือสามารถพับได้ โดยตัวไม้กั้นตัวนี้ครับจะเป็นรุ่นแบบว่าสำหรับยืดหดได้ก็สามารถใช้ในอาคารหรือพื้นที่ลานจอดรถได้ ส่วน 4 เมตรนะครับจะเป็นความยาวมาตรฐานที่ใช้กันอยู่เยอะ โดยจะเป็นทางตรงหรือทางโค้ง หรือทางแคบก็จะใช้กันในการเข้าออกคอนโด หรือเข้าออกหมู่บ้านเป็นหลักครับ ส่วนที่ 4.5 ถึง 5 เมตรเนี่ยมักใช้ในโรงงานหรือสถานที่ที่มีรถขนาดใหญ่ โดยการเข้าออกส่วนมากจะเป็นรถขนส่งหรือรถ10ล้อที่เป็นขนาดสูงและใหญ่ครับ ส่วน 6 เมตรเนี่ยจะเป็นความยาวสูงสุดของมาตรฐานไม้กั้น ใช้กับถนนที่เลนกว้าง หรือทางเข้าออกหลักขององค์กรขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างครับ เช่น ทางเข้าออกนิคมอุตสาหกรรมในการรองรับรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าออกหลายช่องทาง และสามารถรองรับฉุกเฉินได้ หรืออาคารสำนักงานขนาดใหญ่ เพื่อความสะดวกในการจราจรและความปลอดภัยพร้อมกัน หากต้องใช้กับทางที่กว้าง 6 เมตร มักจะติดตั้งไม้กั้นแบบคู่ 2 ตัวหันเข้าหากันครับ หากคุณมีพื้นที่หน้างานที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจงครับ แจ้งเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะช่วยแนะนำขนาดที่เหมาะสมของไม้กั้นให้ หากคุณลูกค้าสนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ